สวัสดีค่ะ บุญไม้พรถมยา บุญไม้ทองถมยา มายืนยันตัวตนนะคะ วันนี้กับ Facebook กับ AI นะคะเนาะ น้อยๆแต่ว่าก็มีแสงแดดอยู่ค่ะ มีแสงแดด พี่เล็ก สวัสดีค่ะ พี่เล็ก แต่ช่วงที่ปลาเยอะๆก็กินปลาสด เอามาปิ้งอะไรอย่างงี้ ปลาตัวใหญ่เนาะ ปลาตัวใหญ่ ใช่ไหม ช่วงที่ไม่ตกก็คือแบบว่า แต่ก็ไม่หยุดหรอก จะเป็นแบบว่า เป็นฝอยเล็กๆเล็กๆแต่ก็มีแสงออกมาหน่อยนึง ก็ออกไปนามาก็ ทานข้าวหรือยังเนาะพี่บัว ทานข้าวกันหรือยังคะทุกคน ทานแล้วมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเนาะ เมื่อเช้าก็ไป เขาเรียกปลาปากนะทางนี้ปลาปากตัวใหญ่ๆนะคะ ปลาขาวตัวใหญ่ๆปลาปาก ปลาจุมาอะไรนะมาคิดเอ้า ไม่จ่อยขึ้นหรือเปล่าเนาะ ไปเปิดโทรศัพท์ ก็ไม่เป็นไรเนาะ นานๆเป็นทีไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะขออภัยนะคะเพื่อนๆ คน แบบ ดังนะคะดังดัง ดังแรง ปืดแรง บางที เสียงรถมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะเนาะ รถมอเตอร์ไซค์มา รับเด็กๆ <coughs> ยังคงเหมือนเดิมยังคง ไม่เคยเห็นไม่รู้ว่าเคยไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่เคยเห็นแต่ตัวเล็กๆเนาะ เห็นไหมจ่อย ไม่เห็นค่ะไม่เห็น เป็นเพราะอะไรไม่รู้เนาะ แต่เน็ตก็ไม่ได้หลุดนะทุกคน เป็นเพราะอะไรเนาะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเนาะ <coughs> มดนี่เยอะเยอะยุงก็เริ่มเยอะนะทุกคนยุงเนาะ ยุงเยอะเพราะว่าฝนตกแล้วมันมีน้ำขังตกทั่วทุกพื้นที่เลยฝนตก ฝนตกเย็นสบายเลย ก็แม่จอยเนาะค่ะเนาะแม่จอย แม่จอยตอนนี้ไม่รู้อยู่บ้าน เสียงรถ สวัสดีนะคะแม่หญิงพิงสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะแม่หญิงพิงเนาะค่ะเนาะมาทุกวันเลย เห็นเม้นเนาะ บางวันเห็นเม้นแต่ไม่เห็นดวงตาไม่รู้เป็นยังไงสลับไปสลับมาเนาะค่ะเนาะ ก็ เสียงรถผ่านไปผ่านมาเยอะมากเลย เป็นเวลาเลิกเรียนของเด็กๆแล้วค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่มารับเด็กๆก็เลย มีเสียงรถ ยนต์รถเนาะ ตกทั้งวันค่ะตกทั้งวัน คือเขาไปหาปลาแม่น้ำโขงนี่ปลาได้เยอะมากเลย วันนี้ก็ ใกล้แล้วแหละอีกสิ้นเดือนนี้น่าจะครบเนาะ เพราะว่า ที่มาให้วางมกรา2 เดือนนี่คือจะหนาวมากเนาะ ช่วงปีใหม่ ส่วนมากก็จะ เดี๋ยวก็คงดูได้นะคะเนาะเดี๋ยวก็คงดูได้ ให้กำลังใจตัวเอง <coughs> ว่าวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันเนาะค่ะเนาะวันนี้แค่นี้แล้วกันเพราะว่าหนูไม่เห็นเม้นนะคะ พี่เล็กด้วยพี่บัวพี่เล็กคุณอาวร เห็นเม้นเนาะ บางวันเห็นเม้นแต่ไม่เห็นดวงตาไม่รู้เป็นยังไงสลับไปสลับมาเนาะค่ะเนาะ ก็ อ่อนซ้อนแมงอีนูนบ้านแม่จอยเนาะตัวใหญ่ใหญ่ สีแดงตัวใหญ่ ฝนตก2-3 วันต่อกันแบบไม่หยุดเลยเนาะ ส่วนก็ต้องไปเนาะไม่ไปก็ไม่ได้ต้องไปดูน้ำเยอะเนาะ เดี๋ยวก็เอามาปิ้งเดี๋ยวก็เอามาทอดเดี๋ยวก็เอามา ทำปลาส้มเนาะเนาะทำปลาส้มเพราะว่าทางนี้เขาทำปลาส้ม ไม่จ่อยไปหาหน่อไม้มาหรือยังเนาะ ไปหาหน่อไม้มาฝนตกเลย เห็ดยูคาก็ออกแล้วนะแม่จอยออกเยอะด้วย แต่เขาจะเป็นเห็ดขมนะคะเนาะเห็ดขม เห็ดแต่ ฝนมันรินเนาะ ก็ต้องรอให้วันที่ฝนไม่ตกค่อยไปถอนนะคะเนาะ ทางนี้หนาวเนาะหนองคายเอ้ยนครพนมเนาะ อากาศหน้าหนาวก็คือหนาวมากเลยนะหนาวเนาะ ต่ำสุดเคยมีทางนี้หนาวเนาะหนองคายเอ้ยนครพนมเนาะ อากาศหน้าหนาวก็คือหนาวมากเลยนะหนาวเนาะ ต่ำสุดเคยมีก็เลยไม่สามารถอ่านเม้นเพื่อนได้เนาะค่ะเนาะ แต่เพื่อนเข้ามานี่เห็นอยู่ค่ะว่ามีท่านไหนมั่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เห็น หนึ่งนะคะเนาะเดี๋ยวก็คงจะ ครึ่งชั่วโมงก็คงจะลงแล้วเนาะ ไม่เป็นไรนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะพี่เล็กก็ <coughs> ไม่ค่อยสบายเนาะค่ะเนาะกันเนาะ ก็ ส่งงานไปก่อนค่ะส่งงานไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะส่งงานไปเรื่อยๆ ยังคงดูเวลาไม่ได้เหมือนเดิม แต่ก็ คงอีกไม่นานเนาะค่ะเนาะก็ทำไปนั่นแหละส่ง เอาพี่เล็กเปลี่ยนโปรไฟล์เข้ามาใหม่ <laughs> ไม่ไปนามาเนาะตอน เช้าเนาะค่ะเนาะไปนามา แม่จ่อยมาแล้วตะกี้แวบๆไปไหนแล้วเนาะ แม่จ่อยก็มาแล้วค่ะแม่จ่อยมานานแล้ว วันนี้เอาแค่นี้แล้วกันเนาะค่ะเนาะวันนี้แค่นี้แล้วกันเพราะว่าหนูไม่เห็นเม้นนะคะ พี่เล็กด้วยพี่บัวพี่เล็กคุณอาวร ส่งให้กันในวันนี้เนาะค่ะเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เขาเรียกปลาปากนะทางนี้ปลาปากตัวใหญ่ๆนะคะ ปลาขาวตัวใหญ่ๆปลาปาก ปลาจูไม่รู้เนาะ แต่ดวงตาเพื่อนก็ขึ้นเนาะดวงตาก็ขึ้นแล้วก็ โปรไฟล์ก็เห็นอยู่ค่ะ